คือได้ เอาก็ได้หลายใช่ปะ เอามา อ้าวอู้ไอ้มาขับไล่กันไปดูเลย อ้าวเขาเป็นยังไง
เงินเยอะอยู่ไอ้หมอนั่นลงมา
แล้วเงินกระเป๋าเราก็ไหมล่ะ
ฮะ
อ๋อยืมเงินเพิ่นบ้านนี้หมอใหญ่เด้ บ่เกี่ยง
บ่เป็นหยัง
ก็ดูบ่เก่งดีกว่า
ให้มันหยังมันแหย่แข้วแหน่จักหน่อย
แล้วแต่
แรงงานเห็นเป็นเห็ดไข่เป็นหนังครับแก้วหอม
ไปหามาอีกเด้อพ่อใหญ่ข้อยสิแจ่วให้กิน
เออไปซ่องมึงอีกอยู่ จะไปซ่องมึงอีกอยู่
แจ่วใส่เห็ดปวกก็ได้
จักหน่อยก็ ลงไป ย่างซ่องเข้าไปข้างใน มันก็ถึง
เอามาล้าง มันเป็นยังไง
เป็นยังไง
ใส่ถุงไปบ่ได้ ข้าวเดียวก็
สิลงไปซ่องมึงอยู่มันอาจจะออกอยู่
เป็นหยัง
ไอ้เห็ดน่ะสิไปเอาหม่องนึง
บ่
เอาล่างสิออกอยู่
ข้างกันนำบ่
เออ
ได้จุ่มๆก็ดี
บ่ได้ลงไปเบิ่ง
เอามา แจ่ว
3 โมงพอดี
แม่น
เนี่ยฝนตก
โอ๊ย ลม มื้อนั้นลม ดีกับหมานฮอด
งามเนาะ
อืม มืออาชีพ
แสดงว่าไปวัดเฮ็ดอิหยังก็แม่ครัววัดแม่นบ่คะ
ไปหยัง บ่ ใบตองหลายอยู่เด้อนี่อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ดอก
บ่อยู่
สอนเลย
เขาไม่อยู่ บ่อยู่ไปไส ใหญ่ตัวนี้
อืม 15
บ่ได้เฮ็ดไว้ก่อนแหม อืม เป็นหยังมันแตกบ่
สองบ่ สองโมง
อืม
สองโมง เดี๋ยวสามไหมมันเดี๋ยวสาม
สามแม่นบ่
แม่นค่ะ จักชั่วโมง
เขาไปทำงาน
แม่เลยก็ไปทำงานกัน อันพักต้นตะไคร้นี่แหละค่ะ โอ้
เป็นหยังน้อ ไปโลดเนาะ
มันตอนนี้มันบ่คาวดอกมันสุกแล้ว
เอาไก่มันคือเหนียงไงใช่ไหม
มันเป็นแบบนั้น
มันบ่สบายดินี่
อืม
ท้องอืดบ่
เนี่ยเหนียงอดตนอยู่ตั้งนาน
ดำเบิดมื้อก็ได้
ปั่นเขาว่าติดมือไว้ลุกขึ้นมา แล้วข้อยไปดึงหญ้าดึงเขาขึ้นมาก็ยังติดมือ
มาแม่
เอา บ่เขาติดมือ นี่ผู้สิได้เฮ็ดบ่ได้ ซัก
กินข้าวอิ่มแล้ว
อืม
ลองกิน เอาไม่สุกมันบ่
อืม
บ่อะไรดอก อืม คือร่มแห้ง เข้าท่าเลย
แซ่บบ่
ย่างไฟ
หมกย่างไฟอ่อนๆย่างถ่าน
อืม
อันนี้ก็ย่างได้ ย่าง
มันหอมพี่ มันจะหอมใบตอง
อืม
เอาทั้งม้วนลงมาเลยนะบ่
อืม
เก่งจังวะ
มันไม่หลอกมันดีเลย
หัวตาลน่ะบอกให้เก็บให้ดีเด้อ ยินบ่ บอกแล้วงานมาไว้ทางที่ปั๊มน้ำก็ได้คันเราบ่ไป
ไปลงไปหยอด
เขาตั้งทางเขาโรงเรียน
ไปลงไปหยอด
คือได้จำ
เคยไหมบ่
จำคำเขามันเมีย
อืม
เขาบอกเล่าให้เอาสอนโลดเพราะว่าแม่เขาบ่เคยเห็นแม่เขามาพูด
อืม
เฮ้ย บ่ต้องขึ้นมาเลยเมื่อวานเปมามันคันดีๆตัวลูกเขาอยู่ในหัน
ไก่
เปเอาลวดมัดปากไว้
โอ้
ไปหาแม่มันนี่แม่มันหนีใหญ่ๆนี่แม่ก็ไปเอาออกให้แม่มันตอดออกให้
อืม
เปจังหายว่ามันคันดีหลายเห็นบ่นั่นมันสิเห็นบ่มันเห็นนั่นเจ้านั่น
เฮ้
ได้ไก่มาอยู่นำได้ตัวเนี้ย ปามมาส่วนขาไก่ผันบ่ขา เจ้าของสิกินเจ้าของบ่ขาพอใหญ่แล้วก็จมแล้วว่าเลี้ยงอยู่คุมื้อให้กูขาบ่ขาแล้วแล้วว่า
เออ อืม
มื้อใดว่างก็มันมาขาเด้อถ้าเอาคนละโต
คนเลี้ยง
อืม
คนเลี้ยงนี่มักจะบ่
แม่นแล้วคือขี้ตะกี้ให้จับได้ เนาะก็มาเนาะตะกี้ให้จับได้เนาะเดี๋ยวตัวได้
อืม
เนี่ยมันแซ่บ